เหี้ย
แสดงว่า
โลกไงพี่มันโลกไง รถชนล้อแตก
แสดง แสดงว่าเรายิงโดนแล้วพี่
ยิงไหมให้ยิงไหม
ใช่พี่
พี่ยิงเลย
ยิง
อุ้ยต้นไม้บัง
อะยังไงแล้วแล้ว
ไหนพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวิ่งไปเดี๋ยวผมวิ่งไปขู่มัน
แล้ว แล้วคือมัน มันยังอยู่ไหม
นะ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 
ผมขับรถไปเหยียบแม่งเลย
ที่มาร์กอะ
โอเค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 ผมมีปืนผมมีกระสุนพร้อมเลย
ได้ได้ได้
ไม่ไม่ข้างข้างหลังข้างหลังเลยนู่นอะที่คนที่อยู่ใกล้ๆอะ
เอ้ย
ขึ้นมานู่นมันเออเออ
หยุดหยุดหยุดเห็นเห็นแล้วหยุดหยุด เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 เบ้
ยิงซ้ำ
หยุดเดี๋ยวพี่ขับรถชนไม่โดน
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวขับรถชนไม่โดนเดี๋ยวขับรถชนไม่โดน
ไป